มาแล้วนะครับความคืบหน้าเงินหมื่นเฟสที่สามนะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะกลุ่มนี้น่าเป็นห่วงนะครับไม่แน่ใจว่าจะทันอยู่ในเฟสที่สามหรือเปล่าหรืออาจจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเฟสที่สี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับที่คุณทักษิณนะครับได้มีการพูดบนเวทีปราศัยบอกว่าคนที่อยู่ในเฟสที่สามเนี่ยนะครับจะมีการจ่ายเงินให้ทยอยให้เนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับวันนี้ครับมีการประชุมครม.คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับคุณจุลพันธ์บอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดไปก็เป็นไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกับทางที่รัฐบาลได้มีการวางเอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเราได้มีการพัฒนาระบบแล้วก็เดินหน้าไปได้มากแล้วนะครับซึ่งระบบเนี่ยน่าจะพร้อมที่จะทดสอบได้ในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมนะครับหากมีความพร้อมในช่วงไตรมาสที่สองก็คือตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทางกระทรวงการคลังเนี่ยตอนนี้ก็จะทำงานให้เร็วที่สุดนะครับใน กลุ่มที่สามนะฮะหรือเฟสที่สามเนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นเงินสดอยู่แล้วนะครับต้องใช้ผ่านระบบ Digital Wallet นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ฟังแล้วน่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์ยืนยันว่าจะทำต่อแต่ว่ายังไม่มีกำหนดต้องรอขั้นตอนทางกฎหมายให้ครบถ้วนซะก่อนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้บอกสักทีว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่สำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ผมคาดว่า อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟสที่สามก็ได้อาจจะถูกเลื่อนไปเฟสที่สี่นะครับแต่ถ้าทำได้ทันนะครับก็จะอยู่ในเฟสที่สามแต่มันเฟสสามมันใกล้เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนทันทีนะฮะฉะนั้นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ลงทะเบียนก็ต้องรอลุ้นนะครับทีนี้นักข่าวก็ถามไปนะครับว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะรวมอยู่ในเฟสสามด้วยหรือไม่นะครับคุณจุลพันธ์บอกว่าจะพยายามทำให้ทันครับขอดูรายละเอียดอีกนิดนึงยังไม่จบนะเพราะว่ามีรายละเอียดที่ต้องคุยกันอยู่นะครับส่วนเฟสสองก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะฮะสำหรับคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปลงทะเบียนผ่านทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปเช็ครายชื่อของท่านได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะให้ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็จะได้รับเงินเงินโอนให้นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแต่ถ้าใครผูกไม่ทันนะครับเขาก็จะโอนซ้ำให้อีกสามรอบนะครับก็ทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนกุมภาพันธ์มีนาแล้วก็เมษายนนะครับฉะนั้นถ้าผูกพร้อมเพย์เร็วก็จะได้ใช้เงินเร็วนะครับฉะนั้นก็รอลุ้นนะสำหรับเฟสสามแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะ